เอาเงินมาก่อนจ่ายมาก่อนครับ1,000
ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ครับ
หมดแล้ว
เอาข้างนี้ก็เอาครับ
เนี่ยตอนนี้เธอยืนเป็นไอ้นี่แล้วเนี่ยตอนนี้ เขาจะคุยกันเธอมาถึงเธอมาข้างเออเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ว่าเราเนี่ยเป็นเองอะเราอะ แม่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะก้างแม่สื่อแม่สื่อเขาจะเป็นแม่สื่อให้พวกเราเขาบอกเขาเป็นก้างขวาง
เป็นแม่เสือไงไม่มีใคร
แต่เมื่อกี้เรายืนเราเคยว่าเราว่าไงนะ ก้างเลยนะก้างขา
<laughs> ทุกคน
ก้างขังคอก้างขังคอ
<laughs> คุยกัน นี่
ทุกคนดูครับ นี่คือนางงามสาวไทยมิสยูนิเวิร์ส
<laughs>
ปีนี้
ชมบัดดี้อีกแล้ว นางงามสาวไทย มิสยูนิเวิร์ส ชมบัดดี้อีกแล้วว่าสวย ก็สวยจริงๆอ่ะทุกคนสวยมาก
ชมงามอารามแท้แลตะลึง ชมเอ่ย
<laughs> หยอกไว้ไฟ ปิดละ ปิดละ ชมว่าสวยปิดละ
นั่น
ชมว่าสวยปิดละ
ทำให้ดูว่ามันเหมือนตรงไหน